ของที่เราสั่งไว้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสเกิร์ตหน้า Isuzu All New X Series นะครับผมของเก่า เหยียบมิดไมล์เพลินไปหน่อยครับผมแซง2สเกิร์ตหลุดออกครับผม สาเหตุจากอันเดิม ปีการใช้งาน รถ10 ปีแล้ว ก็ กาวก็ไม่ค่อยอยู่นะครับ ทีนี้ล้างไปล้างมาขี้ดินขี้โคลนขี้ทรายมันก็เข้าไปในกาวนะครับทำให้การยึดเกาะยึดแน่นของมันนี้ ก็เลยไม่เป็นประสิทธิภาพนะครับก็ต้องมาเสียเงินกันอีกทีนะครับผม ก็ มาได้น้องๆช่างร้านประดับยนต์อยู่ประตูน้ำขอนแก่นนะครับผม ขั้นตอนแรกก็น้องๆเขาก็กำลังถอดป้ายทะเบียนออกแล้วก็ วางทาบวัดนะครับ ทดลองใส่ดูว่าที่สั่งมามันตรงรุ่นหรือเปล่า สีตรงรุ่นหรือเปล่านะครับผม
ใช่แล้วผ่านไปความเจริญเอาลงอีกความ
ก็เนาะก็ได้น้องๆทีมช่างมือ อาชีพนะครับผมประจำร้านของเขานะครับเคยไปใช้ บริการแล้วครั้งสองครั้งนะครับไปเปลี่ยนเบาะ แล้วก็ไปใส่กันศาสตร์นะครับเห็นน้องๆเขาทำงานดีนะครับก็เลยนำสเกิร์ตวันนี้ไปให้น้องๆเขาติดตั้งให้นะครับผม จะทำอะไรก็ช่างนะครับต้องให้มืออาชีพเขาทำเท่านั้นนะครับถ้าเรามาทำเอง
มันเป็นอะไรเอ๋
เราอาจจะทำได้ก็จริงครับแต่อาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับ คนที่เขาทำอยู่ประจำนะครับ
เข้าได้ข้างเดียว พอค่อยดึงมาปุ๊บข้าง
ก็ถ้าเปลี่ยนรอบคันคันนี้ก็ตกประมาณ 18,000 บาทนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังแต่ทีนี้ด้านข้างสองข้างก็ยังพอใช้ได้อยู่ด้านหลังก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ เหลือแค่ด้านหน้านะครับ ปกติมันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ผม ด้วยความ ประมาทแหละเห็นมันหลวมๆหน่อยก็คิดว่ามันจะไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ขับตามสไตล์แล้วครับรถซิ่ง ขับก็ไม่ได้ดูอะไรหรอกครับพอมันหลุดแค่นั้นแหละมาเห็นโอ้โห เสียดายนะครับแค่ชิ้นเดียวเนี่ยก็ 5,000 ไปแล้วรวมทำสีนะครับยังไม่รวมค่าติดตั้งนะครับค่าเสียเวลาค่าน้ำมันนะครับใครก็ช่วยเช็คกันดูดีๆด้วยก็แล้วกันนะครับผม น้องๆเขาก็กำลังจะติดกาวเทปสองหน้าให้นะครับตอนนี้ ขั้นตอนการติดตั้งก็ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ สำหรับใครที่ทำเป็นอยู่แล้วหรือทำเป็นประจำแล้วก็สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับคิดว่าจะทำเองนะครับผม ก็สั่งมาแล้วก็ลองทดลองดูครับผม ใส่แล้วทีนี้ติดตั้งกาวสองหน้านะครับด้านหน้าด้านบนนะครับผม แล้วก็มันจะมีมุมเจาะให้ยึดน็อตด้านข้างนะครับผมเอามาทาบใส่ก่อนครับแบบน้องๆเขาทำทีนี้ก็มาวัดสูงต่ำแต่ละข้างให้มันเท่าๆกันนะครับก่อนที่จะติดกาวนะครับไม่ใช่เอาไปใส่ปั๊บ เอียงปั๊บมันแก้ยากนะครับ เห็นไหมครับทีมช่างเขา ก็จะ วัดทั้งสองท่านก่อนแล้วก็จะเอา ดินสอนะครับปากกามาขีดรอบก่อน เพื่อให้ตรงกันทั้งสองด้านนะครับสเกิร์ตสองด้านจะได้ขึ้นสูงต่ำเท่าๆกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้าน PP ประดับยนต์นะครับผม อยู่ที่ประตูน้ำขอนแก่นครับ
เอาฝั่งนี้ขึ้นได้
เห็นไหมครับน้องๆช่างเขาก็จะ พอเขาได้ระดับที่เท่ากันแล้วนะครับเขาก็จะใช้ปากกาสีขีดไว้นะครับแล้วก็เอาออกมาติดเทปกาวนะครับ แกะเทปกาวออกแล้วก็มาใส่ตาม รอยที่น้องๆเขาขีดไว้นะครับ นี่ครับคือติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้เลย ยึดน็อตด้านข้างเรียบร้อยแล้วด้านข้างสองข้างนะครับน็อตข้างละ2ตัวยึดด้านล่างด้วยนะครับ1ตัว แล้วก็ น้องๆเขาบอกว่าพี่ถ้าอยากให้ดีนะ ยิงเข้าด้านหน้าด้วย2ตัวครับตรงแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ น้องบอกว่ายิงเข้าไปแล้วแผ่นป้าย ทะเบียนปิดไว้ก็ไม่เห็นรูน็อตนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับรักษาไว้ทีนี้พี่ขี่ลงไปเลย รับรองไม่มีหลุดแน่นอน สำหรับค่าแรงนะครับก็เปลี่ยนหลอดไฟด้วยแล้วก็ ใส่สเกิร์ตน้องเขาแค่600 บาทนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ได้สวยๆกลับมาหล่อเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณครับ